PJ Motor สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับที่ลูกค้าสอบถามเข้ามากันเยอะ ก็คือว่า หลังจากที่ออกรถกับทางร้านแล้วนะครับผมหรือว่าออกรถกับ PJ Motor แล้วนะครับสามารถเข้าศูนย์บริการที่ไหนได้บ้างจำเป็นไหมว่าต้องเข้ามาใช้บริการเช็คระยะนะครับไม่ว่าจะเป็น 1,000 กิโล 4,000 กิโลนะครับผมที่ศูนย์บริการของ PJ Motor เลยไหมหรือว่าสามารถเข้าที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันปิ้ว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 
GPX.
หลังจากที่ออกรถกับทาง PJ Motor เรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านได้โดยที่เราจะเช็คยังไงในการเช็คศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับก็คือทาง GPX นะครับผมเขาจะมี QR code นะครับในการเพิ่มไลน์นะครับของลูกค้าเข้าไปเพื่อที่จะ ค้นหานะครับพิกัดตำแหน่ง ปัจจุบันของลูกค้านะครับเพื่อเช็คว่าศูนย์บริการใกล้เคียงที่อยู่กับลูกค้าที่สุดเนี่ยภายในจังหวัดนั้นหรือว่าตำบลนั้นอำเภอนั้นนะครับมีศูนย์ไหนบ้างนะครับผม ถ้าลูกค้าได้รับศูนย์บริการหรือว่าได้พิกัดนะครับผม GPS ของศูนย์บริการแล้วก็ ลูกค้าสามารถเข้าใช้ศูนย์บริการนั้นได้เลยโดยตัว GPX นะครับผมตอนนี้เขาจะไม่ได้มีเป็นตัวสมุดนะครับผมหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นสมุดเช็คระยะเนาะตัว QR code ตัวนี้ครับผมหรือว่าที่ลูกค้าเพิ่มเพื่อนไปในไลน์ของ GPX นะครับตัวนี้มันจะมีข้อมูลนะครับผมของลูกค้านะขึ้นให้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้อมูลของลูกค้าเองแล้วก็ข้อมูลของตัวรถว่าเราเคยมีการเช็คระยะกี่โลเช็คที่ไหนออกรถที่ไหน เลขเครื่องเลขถังอะไรนะครับผมข้อมูลตรงนี้จะครบทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าจะออกรถกับทางร้านไหนหรือว่าออกกับ PJ Motor ลูกค้าอยู่ที่ภาคเหนือภาคใต้ภูเก็ตเชียงใหม่ตัวนี้สามารถเข้าใช้ศูนย์บริการใกล้บ้านได้ทั่วประเทศครับผมแล้วก็ในกรณีที่ลูกค้ามีคำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับตัวนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามทางแฟนเพจ Facebook นะครับ GPX PJ Motor หรือว่าทาง Line @PJ Motor นะครับหรือว่าในกรณีที่ลูกค้านะครับผมออกรถไปเรียบร้อยแล้วหรือว่ารถมีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับตัวรถนะครับว่า ใช้น้ำมันเครื่องตัวไหนในการเปลี่ยนถ่ายนะครับหรือว่าเติมลมเท่าไหร่ตัว ลงทะเบียนของ GPX นะครับลูกค้าสามารถทักสอบถามทาง LINE นะครับผมของ GPX โดยตรงหรือว่าสอบถามได้ที่หน้าเพจ GPX PJ Motor ได้เลยนะครับ